ดอกไม้ธูปเทียนและปัจจัยพี่น้องจะใส่นะครับคือบาทแรกนะครับและนอกนั้นก็นะครับเป็นบาทข้าวสุกนะครับ ครับ แต่ว่ายังไม่แน่นอนนะครับคือทราบมา คร่าวๆนะครับคือวัดหนองมะเหลือนะครับปีหน้านะครับแต่ว่าคงจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางวัดเกาะแก้วนั้นนะครับจะได้บ่าย 2 โมงก็จะปิดโครงการนะครับเป็นบาทข้าวสุกนะครับพระสงฆ์ทั้ง63 รูปสองสำนักสงฆ์นะครับในอำเภอพนมไพรนะครับพระใหม่ได้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ในปีนี้ที่วัดเกาะแก้วสุวรรณารามของเรานะครับ นะครับ แล้วพี่น้องที่ใส่บาตรเสร็จนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเราอย่าเพิ่งกลับ ออกจากเต็นท์ประรำพิธีนี้หมดทุกลูกนะครับแล้วพี่น้องก็ทานข้าวกันนะครับแต่เวลาทานข้าวนั้นตักทานกันก่อนครับเมื่อเหลือแล้วพี่น้องจะนำกลับไป ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าขอความกรุณาพี่น้องนะครับ ที่คือเอาบางท่านไม่ได้ทุกคนนะครับ ไม่ได้ทุกคนนะครับคือตักอาหารใส่ถุงกลับบ้านแต่วันนี้นะครับผมขออีกวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับอย่าตักอาหารก่อนนะครับที่ใส่ถุงเราทานกันทุกคนก่อน
เพลงต่อท้าย
ครับก็เจ้าภาพนะครับวันนี้ถวายอาหารเจ้านะครับจักรพลมั่นเจริญนะครับพนมสารคามบริจาค10,000 บาทนะครับก็ให้กับหลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อก็ท่านพระครูวิมลสารคุณเจ้าวาดวัดเกาะแก้วสุวรรณารามครับท่านได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบชาวพนมสารคามพร้อมกับพี่น้องชาวพนมสารคามหลายท่านที่มาจากคุณจักรพงศ์นะครับมั่นเจริญนะครับ ก็ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับก็รองเจ้าหน้าอำเภอพนมสารคามนั้นนะครับก็บิณฑบาตฉันทิพย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือนะครับบางท่านก็เริ่มเข้าเต็นท์ประรำพิธีอาหารแล้วครับก็นิมนต์ท่านตักอาหารและก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะครับเอาก๋วยเตี๋ยวมาด้วยแล้วมาเอาน้ำสุดท้ายนะครับคือน้ำอยู่ สุดท้ายเลยน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ร้อนหน่อยเนาะ
กับนิมนต์สี่แถวเลยครับนิมนต์สี่แถวนะครับ เข้าประรำพิธีอาหารแล้วนิมนต์พิจารณาสี่แถวนะครับเอาอาหารมาสี่แถวเลยนะครับ
สวดมนต์นั่งภาวนาไปด้วย
ครับทุกวันนี้ครับตั้งแต่วันที่ 20 มาก็มีพี่น้องใจบุญกุศลนะครับหลายสถานที่หลายตำบลนะครับหลายหมู่บ้านนะครับก็นำอาหารหวานคาวพร้อมกับน้ำปานะนะครับมาเลี้ยงเพลพระคุณเจ้าและตอนเช้าก็มีเจ้าภาพหลายท่านนะครับมาเลี้ยงบางวันก็มีข้าวต้มบางวันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับคือช่วงเช้ามีก็ รอบหนึ่งในช่วงเช้าก็ประมาณ6 โมงกว่านะครับหลายสิบท่านด้วยกันแต่ละวันนะครับคือหลายสิบท่านที่พี่น้องนะครับมาร่วมกันทำบุญตักบาตรของสำนักสงฆ์นะครับ165 รูปนะครับพร้อมกับพระพี่เลี้ยงพระสังฆาธิการนะครับแล้วก็เจ้าวาดนะครับก็200 กว่ารูปด้วยกันแต่ละวันที่ฉันเพลนะครับ
กัสสโป
ครับเข้ามาแล้วนิมนต์2แถวเลยครับให้นิมนต์4แถวเลยครับ4แถวด้านในด้านในมีแถวหนึ่งนะครับ จะได้นะครับ กะสะดวกนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ให้เป็น4แถวนะครับ
มีวิธีพ่อก็
อาจารย์ขาย
ไวๆกัน
นี่จ่าย
เราใช้ให้รู้หลัก
มาแล้วถวายเลย
แต่ท่านหาเราไปไหว้ท่านได้นะครับ ธรรมนุศาสตร์ตั้งแต่ตรีโทเอกจะมีบอกหมด อธิบายรายละเอียด แบบย่อแบบมีปัญหาต่อ จะมีหมดเลยครับ อ่านท่านกลับไปนะ รถจะรับใครครับ
เดี๋ยวขึ้นไปถวายเลยข้างบน
รถใส่บาตรจะ
อิเมชา
เครื่องปรุงมีโต๊ะ
นะครับ น้ำร้อนนี่น้ำ สี่แถวนะครับตักภัตตาหารได้ตามอัธยาศัย รับก๋วยเตี๋ยวไปแล้วไปรับน้ำ
เสสาสีติ มหาเถ รา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสี มหาเถ รา ชิตาวันโต ชิโน รัส
ก็ตามอัธยาศัย เรื่องมารยาของน้อง
สันติตา
เพราะฉะนั้นรับแล้วก็
ราปนังปุระโต
รีบฉันเลย
อาสี
จำนวน200 กว่ารูป
ทักขิเน เมตสุตตัง
ถวาย นะครับได้โปรดญาติโยม
ปัจจโต
เท่ากับว่าญาติโมได้มาทำบุญทีเดียวได้ถึง 65
วาเมอังคุลิมา
63 วัด
ล
หมดเลยดีกว่า9 วัดอีกนะครับ
ตักน้ำให้โยมตักน้ำ
ธรรมดาแล้วก็จะให้ไปทำบุญ9วัด ปีนี้มาวัด ช่วย เป็นการที่ถวายเป็นพระราชกุศล ให้แก่องค์ ท่านอายุที่ยืนนานอยู่กับพวกเราไปตลอด กาลนานนะครับ ที่มาทำวันนี้ก็ ที่พระสงฆ์องค์สามเณรถึง200 กว่ารูป ที่เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องปฏิบัตินะครับที่เคยปฏิบัติมา ญาติโยม ถึงแม้จะมีอายุมากก็ให้ลูกให้หลานมาส่งนะครับนับ ว่าน้อยนักที่จะมีบุญอย่างนี้นะครับทำบุญทีเดียวได้ถึง65 วัด
รัชตุปัตถวา
ข้าวแล้วได้ภัตตาหารเรียบร้อยแล้วนิมนต์ตามอัธยาศัย เพราะว่าญาติโยมไปทำ
วสโตเมสกิจเจนะสภา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญจระมัชมิ วิหารันตัง มหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสพเพ เท
เชิญนะครับเชิญญาติโยมที่มา
มหาปุริสาสภา
สองแถวแน่นเลยนะครับ
อิเจ
หญ้า
วะมันโตสุขโต
เดินทาง
สุรโค
ก็มีอากาศดีเหลือเกิน
ชินานุภาเวนะจิตุปัตถโว
วันนี้อากาศดีแล้วก็เดิน
ธัมมา
ได้สะดวก
นุภาเว
แน่
นะชิตาริสังโฆ
ทั้งเท้าทั้งมือ นะครับ แล้วก็เดินไปตามลาดยาง
สังฆา นุภาเวนะชิตันตรายโย สัพพมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญจเร
ตักกับข้าวมา ตักภัตตาหารนะครับขอโทษเรียกผิดไป นิมนต์ตัก ถ้าพี่เลี้ยงก็เหมือนกันเดี๋ยวจะว่า พี่เลี้ยงเลี้ยงแต่พระ นวกะพี่เลี้ยงเลยไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะองค์ที่ยังไม่ได้เข้าแถวก็อยู่ในร่มก่อนนะครับค่อยๆทยอยตามกันมาเพราะว่า ก็ต้องมีระเบียบวินัยนะครับไม่ได้แซงไม่ได้อะไรกันมาไม่ได้ไว้ผมยาวเหมือนพวกเรานะครับกันความร้อนพอดีท่านก็ สละแล้วทุกสิ่ง คิ้วทุกสิ่งทุกอย่างโกนหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็ร้อนกว่าพวกเราเพราะฉะนั้นก็ เข้าแถวก่อน ก๋วยเตี๋ยวหยิบไปได้เลยครับหนึ่งถ้วยแล้วก็มารับ ทุนปลายทาง ใส่พระบาทมาก็ได้หงายพระบาทด้วยครับนะก๋วยเตี๋ยวมาเลย เมื่อกี้นี้นะครับซึ่งมีบาททิพย์ที่นำเดินออกหน้าพระคุณเจ้าที่จะรับข้าวสุกนะครับ ก็ได้รับเงินจากญาติโยมที่ใส่บาตรเมื่อสักครู่นะครับ ได้เงิน 11,100 บาทนะครับวันนี้เลขดีเหลือเกินนะครับ ที่ญาติโยมควัก กระเป๋าใส่บาตรที่เมื่อสักครู่นี้นะครับได้เงิน 10,000 ได้ปัจจัยนะครับไม่ใช่เงินวันนี้ได้ปัจจัยจากญาติโยมที่ใส่บาตรมา 11,100 บาทนะครับหมายเลข แจ๋วสิ่งที่นั่นนะครับ ได้ศีลได้ธรรม จะหมดแล้วจะหมดโยมน่าจะหมด
เอาที่ขึ้นบนก่อน
ถวายพระคุณเจ้า ใครที่ทำแบบอย่างวัดเกาะแก้ว
เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ได้นะครับสองที่เลยนะครับ
หุงข้าวสุกนะครับหุงข้าวสุกตักบาตร
ทักขิเน ส
เช้า
เน
200 กว่ารูป
ไมหัง
65 วัด
อาสุงอนันตรา